ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้กลับมาพบกันอีกแล้วนะฮะ แต่ว่าวันนี้ไม่ได้จะมาเล่นเกมนะครับ แต่จะมาเล่าเรื่องให้ฟังสักหนึ่งเรื่องนะครับ เป็นเรื่องที่ผมชอบนะครับในหนังสือนั่นแหละนะครับ มันชื่อเรื่องว่า A smart woman นะครับ หญิงสุดฉลาดนั่นเองนะครับ เรามาดูว่า เอ๊ะหญิงคนนี้คือใครกันนะที่สุดฉลาดเนี่ยนะครับ เรามาดูกัน วันนี้ผมไม่ได้จะมาอ่านภาษาอังกฤษให้คุณฟังนะ แต่ว่าจะมาแปลให้ฟังแล้วกันนะครับ อ่ะเริ่มต้นเรื่องด้วยการ มาเริ่มต้นเรื่องกันนะครับ เริ่มต้นด้วยคุณมาโลนะครับ คุณมาโลเนี่ยเป็นชายคนหนึ่งที่รวยมากนะครับ ในหมู่บ้านคนรวย อย่าผวนนะ อย่าผวนนะครับ ในเย็นในในเย็นวันหนึ่งนะครับ มีชายแปลกหน้าสามคนนะครับ เคาะมาที่ประตูบ้านเขาก๊อกก๊อกก๊อกนะครับ คุณมาโลก็เลยเปิดออกมาดู เขาพบว่าเออชายสามคนเนี่ยดูเหนื่อยล้ามาก tired นะครับ แล้วดูทรงว่าเขาน่าจะต้องการที่นอนสำหรับคืนนี้ หรือว่าที่พักสำหรับคืนนี้นะครับ คุณมาโลก็เลยบอกไปว่า เอ้ยพวกแกน่ะ พักในที่คอกสัตว์ก็ได้นะนะครับ แล้วคุณมาโลก็ยังใช้ให้พวกคนใช้เนี่ยนะครับ เอาซุปไปให้ชายสามคนนี้ด้วย แม่ใจดีจริงๆนะครับ ชายสามคนนี้ก็ไม่ลืมที่จะกล่าวขอบคุณ แล้วก็ย้ายก้นของพวกเขานะครับ ไปที่คอกสัตว์ทันทีนะครับ แต่ในดึกคืนนั้น ในกลางดึกคืนนั้นนะครับ มีชายหนึ่งคนจากในกลุ่มนั่นแหละ จากในสามคนนั้นแหละ ตื่นขึ้นมานะครับ ด้วยความเงียบนะครับ เขานำเชือกนะครับ ติดตัวไป แล้วก็ไปมัดนะครับ วัวตัวหนึ่งนะครับ มัดรอบๆคอของวัวตัวนั้นนะครับ แล้วเขาก็พาวัวตัวเนี้ยนะครับ ไปในป่า แล้วก็ยังมัดเชือกนะครับ อีกฝั่งหนึ่งนะฮะ ไว้กับต้นไม้ tie ตัวนี้คนละอย่างกับ tied นะครับ tie ตัวนี้แปลว่ามัดนะครับ เขายังมัดเชือกไว้กับต้นไม้อีกด้วย แล้วเขาก็รำพึงรำพันขึ้นมาว่า เออแม่สาวน้อย เดี๋ยวในตอนเช้าเนี่ย ฉันจะเอาแกไปขายซะในตลาดนะครับ เขารำพึงรำพันคิดขึ้นมานะครับ แล้วในเช้าวันต่อมานะครับ พวกคนใช้ของคุณมาโลเนี่ยก็ไปนะครับ รีดนมวัวนะครับ milk the cow คือการรีดนมวัวนะครับ แต่หนึ่งในคนใช้เนี่ยนะครับ มีคนนึงเขาได้สังเกตเห็นว่า เฮ้ย วัวมันหายไป ก็เลยรีบวิ่ง ปับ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 ไปฟ้องคุณมามาโลเลยว่า คุณมาโล คุณมาโลเนี่ย วัวมันหายเนาะนะครับ คุณมาโลก็เลยรีบวิ่งเลย ไปที่คอกสัตว์นะครับ แล้วก็ได้ถามคนสามคนว่า เฮ้ย พวกนายอ่ะหนึ่งในสามคนเนี้ย ได้ขโมยวัวของฉันไปหรือเปล่า เนี่ยขโมยวัวของฉันไปตัวหนึ่งเนี่ย นะครับ ชายสามคนเนี่ยนะครับก็ตอบออกมาว่า ไม่ไม่ไม่ผมไม่ได้เอาไม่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 ผมผมไม่ได้ทำ ผมผมผมทำอุปกรณ์อ๋อไม่ใช่นะครับ ชายสามคนนี้ก็ตอบว่า ไม่อย่างแน่นอนพวกเราไม่ได้ทำ นะครับ พวกเราอะหลับตลอดทั้งคืนเลยนะครับ คุณมาโลก็อืมน่าสนใจนะครับ คุณมาโลก็เลยรีบไปบอกภรรยาของตัวเองว่า เออเนี่ยวัวมันหายไปนะครับบอกข่าวเกี่ยวกับวัว แล้วเขายังบอกกับภรรยาอีกว่าเนี่ยฉันแน่ใจเลยว่าต้องมีใครคนใดคนหนึ่งในสามคนเนี่ยมันขโมยวัวของเราไป นะครับ ผู้หญิง นะครับหรือเมียของคุณมาโลเนี่ยก็พูดว่าเฮ้ย ฉันมีแผนนะ I have a plan นะครับ ในเวลาต่อมานะครับ พวกเขาเนี่ยก็ได้ไปยังคอกสัตว์อีกครั้งหนึ่งโดย เมียคุณมาโลเนี่ยนะครับ พูดออกมาว่า พวกเราเนี่ยมีหมาที่ฉลาดมากตัวหนึ่งมันชื่อว่าบาร์นี่นะครับ โดยบาร์นี่เนี่ยมันจะนะครับแสดงให้เห็นว่า ใครขโมยวัวไป นะครับตามมาสิ ตามเข้ามาในห้อง มาดูบาร์นี่นะครับแล้วก็ ลูบไล้ไปที่มันนะครับ stroke แปลว่าลูบนะครับลูบไปที่มันนะครับแล้วเมื่อโจรลูบขนของมันแล้วนะครับมันจะเห่า อ่าหมาฉลาดนะครับ มันก็จะเห่า ชายคนแรก เข้าไปที่ประตูนะครับ สุนัข ไม่เห่า คนแรกไม่เห่า คนที่สองก็เข้าไปที่ประตูเหมือนกัน ปรากฏว่า บาร์นี่มันก็ไม่เห่าเหมือนกันนะครับท้ายสุดแล้วชายคนที่สามเหลือคนสุดท้ายแล้วเห่าแน่นอนใช่ไหม นะครับ ชายคนที่สามเนี่ยก็เข้าไปยังประตูเหมือนกัน จนแล้วจนรอดบาร์นี่มันก็ไม่ยอมเห่านะครับ คุณผู้หญิงก็เลยถามว่า เออ พวกนายเนี่ย ได้ ลูบขนของมันไหม ชายทั้งสามคนก็ตอบว่าใช่ใช่ใช่ผมลูบหัว ของ เจ้าบาร์เน่แล้วนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยนะครับเมียของคุณมาโล ก็ได้ขอร้อง ask นะครับไม่ได้แปลว่าถามได้อย่างเดียวมันแปลว่าขอร้องได้ด้วยนะครับ ก็ได้บอกกับพวกชายคนนั้นว่าเอามือมาดมหน่อย นะครับ ทีนี้เขาก็ดมไป พอเธอดมไปได้สักพักหนึ่งนะครับ ไปถึง คนที่สาม อ่าเมียคุณมาโลก็เลยพูดขึ้นมาว่าเฮ้ยแกเนี่ยมันขโมย หมาพวกเราอ่ะบาเน่อ่ะมันโคตรเหม็นเลย มือของเพื่อนๆนายอ่ะมีกลิ่นติดทุกคนเลย แต่ทำไมมือของนายเนี่ยนะครับ ไม่มีกลิ่นอะไรเลย แกไม่ได้นะครับ you your hand doesn't นะครับ แกไม่ได้ลูบขนของบาร์นี่ เพราะกลัวว่ามันจะเห่าใช่ไหมนะครับ เพราะฉะนั้นบอกมาซะดีๆว่าวัวอยู่ที่ไหน อ่า ทีนี้ก็พอเดาได้แล้วเนาะว่า Smart Woman เนี่ยคือใครนะครับ ก็จบไปแล้วนะกับเรื่องหมาเหม็น โอ้โห น่าสงสารนะน้อน อยู่ดีน้อนก็โดนบูลลี่นะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็น่าจะมีแค่นี้แหละครับ อย่าลืมกดไลค์ถ้าชอบนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าสนใจอาจจะมีเรื่องสั้นๆใหม่ๆให้ได้ฟังกันอีกนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับ ราตรีสวัสดิ์นะครับ